สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมอีกเช่นเคยในรายการตั้มแวะมาคุยครับ วันนี้วันอังคารทำงานกันวันแรกแล้ว พักผ่อนกันมาเต็มที่แล้วชาร์จแบตกันมาเต็มอิ่มก็กลับมาลุยงานกัน วันนี้ใครเหนื่อยจากการเดินทางก็คืนนี้กลับถึงบ้านก็พักผ่อนชมรายการผมก่อนเข้านอนนะครับ รายการของเราออกอากาศสองช่องทางนะครับ ที่เพจรายการตั้มแวะมาคุยนะครับ Facebook Fanpage เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดแชร์นะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งคือที่ YouTube นะครับตั้มแวะมาคุย Channel อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วย ทุกครั้งที่ทีมงานผมโพสต์คลิปรายการของเราเนี่ยก็จะดึงลิงก์จากที่ช่อง YouTube มาโพสต์ในแฟนเพจ Facebook นะครับ ดูได้สองช่องทางฝากไว้ด้วยนะครับ อย่าลืมนะฮะกดแชร์กดแชร์เรื่องราวดีๆแบบนี้ให้กับคนใกล้ตัวของคุณผู้ชมด้วยนะครับ เอาล่ะวันนี้ผมอยากจะเอาเคล็ดลับการดูแลสุขภาพดีๆมาฝากคุณผู้ชมกันเกี่ยวกับเรื่องของริมฝีปากอ่าปากเรามีประโยชน์นะครับในการพูดจาในการกินอาหารอะไรต่างๆมากมายในการสื่อสารเยอะแยะมากมายหลายอย่างนะครับ ดังนั้น ริมฝีปากนะครับซึ่งอยู่ภายนอกปากของเราเนี่ยแน่นอนว่าทุกคนเนี่ยเวลาเจอหน้าใครเขาก็จะสังเกตนะใบหน้าเราเป็นยังไงตาหูนะครับปากจมูกเป็นยังไงนะฮะดังนั้นบางคนเนี่ยอาจจะขาดความมั่นใจเรื่องของริมฝีปากเนื่องจากว่า ดำคล้ำนะครับอาจจะเกิดมาจากหลายสาเหตุนะเช่นการสูบบุหรี่มากเกินไปนะครับหรือว่าการดื่มน้ำน้อยจนเกินไปหรืออาจจะแพ้สารอะไรต่างๆนะครับสารเคมีบางสิ่งบางอย่างทำให้ริมฝีปากเราดำคล้ำลงซึ่งก็สร้างความไม่มั่นใจให้กับเราเวลาเราเจอใครนะครับเจอคนข้างนอกนะหรือมีคู่สนทนาอะไรต่างๆนะครับก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจวันนี้ผมเลยเอาเคล็ดลับเรื่องการดูแลแก้ไขริมฝีปากดำคล้ำมาฝากกันนะครับอันนี้น่าลองไปทำดูนะฮะทำกับ ทดลองกับตัวเราเองเนี่ยลองทำดูสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยน่าจะเห็นผลเราก็ไม่ต้องไปเสียเงินนะครับที่ต้องไปเข้าคอร์สอะไรต่างๆทำให้ริมฝีปากเป็นชมพูแล้วก็ไม่ต้องไปเสี่ยงซื้อครีมบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะเป็นอันตรายมีสารเคมีเนี่ยมาทาแล้วริมฝีปากชมพูปั๊บมีสารเคมีขึ้นมาปากพังไปกันใหญ่เลยนะฮะ เริ่มแรกเลยนะครับคุณผู้ชมใครที่มีริมฝีปากดำคล้ำนะเรามาดูก่อนว่าเราจะเริ่มต้นแก้ปัญหาจุดพวกนี้แต่ละจุดเป็นอย่างไรบ้างเริ่มแรกบำรุงจากภายในสู่ภายนอกนั่นแหละนั่นก็คือการกินนั่นเองนะครับการกินจากข้างในแล้วก็บำรุงออกมาเลยสู่ภายนอกก็คือริมฝีปากเราจะดีขึ้นหนึ่งดื่มน้ำวันละ แปดถึงสิบ แก้วจากหลอดด้วยนะขอเน้นว่าต้องเป็นจากหลอดดูดน้ำด้วยอย่าเอาริมฝีปากสัมผัสภาชนะไม่ว่าจะเป็นแก้วถ้วยนะครับหรืออะไรก็แล้วแต่กระบอกอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับจะทำให้ริมฝีปาก ไปสัมผัสกับภาชนะซึ่งภาชนะนั้นอาจจะมีสารอะไรหรือเปล่าเราก็ไม่ทราบได้ดังนั้นควรดูดจากหลอดดีที่สุดน้ำเปล่าๆวันละ แปดถึงสิบ แก้วจำเป็นมากนะครับอย่างที่สองกินอาหารกลุ่มที่ให้สารอาหารประเภทวิตามินโดยเฉพาะวิตามิน บี และวิตามิน อี นะครับอันนี้สำคัญมากกินอาหารกลุ่มนี้แล้วจะช่วยบำรุงเรื่องของ ริมฝีปากจากที่มันคล้ำให้เราสว่างใสดูดีขึ้นนั่นเองนะฮะ ต่อมาบำรุงและฟื้นฟูบำรุงและฟื้นฟูนะครับควรสครับริมฝีปากอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งมันจะมีครีมที่เขาขายที่เป็นสครับที่ปากเนี่ยมันจะขับ ขจัดพวกเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วออกทำให้ ผิวหนังใหม่เกิดขึ้นแล้วก็ปากเรานุ่มชุ่มชื่นขึ้นนะครับดังนั้นควรสครับริมฝีปากเราอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะครับอันที่สองคือพอกลิปนะครับพอกลิป scraping mask ทุกคืนนี้เขามีจำหน่ายใน ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไปนะครับเขาจะมีตรงนี้สำหรับคล้ายๆเหมือนอย่างเรามาร์กหน้าได้นี่ก็เขาเรียกเหมือนมาร์กริมฝีปากและมาร์กทิ้งไว้นะครับทุกคืนจะทำให้ริมฝีปากเราได้รับการบำรุงอย่างต่อเนื่องนั่นเองนะครับจะหมดปัญหาเรื่องดำคล้ำไปอันต่อมานะครับ วิธีการดูแลนะครับเลือกลิปบำรุงที่มีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะครับแสงแดดก็ตัวการสำคัญนะทำให้ปากดำคล้ำได้ในอย่างผมเองเนี่ยใช้วาสลีนนะครับผมชอบใช้วาสลีนทาปากให้มันชุ่มชื่นนะครับเพราะว่าไม่ชอบทาลิปวาสลีนตัวนี้ก็ดีนะฮะอันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะแต่ว่าใช้ประจำอยู่เลยเอามาฝากมาบอกกันนะครับใช้แปรงสีฟันถูเบาๆทุกเช้าหลังแปรงฟันอ่าแปรงลิ้นแปรงฟันเสร็จปั๊บก็แปรงริมฝีปากด้วยซะมันจะได้ขจัดพวกเซลล์ผิวหนังที่ตายแล้วออกด้วย สุดท้ายครับสิ่งที่ควรทำนะครับเลิกเลียริมฝีปากอันนี้พฤติกรรมแย่มากนะครับทำให้เสียบุคลิกด้วยอย่าเลียริมฝีปากนะครับน้ำลายมันจะทำให้มีสารบางตัวทำให้ริมฝีปากเราดำคล้ำได้ควรเลิกเลียริมฝีปากเพราะน้ำลายนี่แหละตัวการทำให้ริมฝีปากคล้ำได้นะครับถ้าปากแห้งทาอย่างที่ผมบอกถ้ารู้สึกปากแห้งใช้พวกลิปหรือว่าอย่างเนี้ยวัสลีนทาได้เราจะได้ไม่ต้องไปนั่ง เลียริมฝีปากบ่อยๆเสียบุคลิกด้วยนะครับสุดท้ายการกินผลไม้รสเปรี้ยวนี้หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงเพราะมันเป็นกรดไงมันจะทำให้ริมฝีปากเราดำคล้ำนั่นเองเป็นไงครับเคล็ดลับการแก้ไขปัญหาริมฝีปากดำคล้ำสำหรับคุณสาวๆคุณหนุ่มๆที่อยาก ลดปัญหาตัวนี้เอาไปใช้ดูนะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วลาไปก่อนแล้วเจอกันคราวหน้าสวัสดีครับ